ต่อยได้ไหมต่อยได้ไหมหนักอะไรหนักอะไร50พีเตอร์ ไหนดูไหน
แต่งตัวเลย ไปสิเฮ้ยใจนะผู้หญิงผู้ชายใจอ่ะใจ เฮ้ย
ต่อยได้ไหมต่อยได้ไหมหนักอะไรหนักอะไร50พีเตอร์ ไหนดูไหน
แต่งตัวเลย ไปเสร็จถ่ายรูปคู่ด้วย
วงในได้วงในได้ไม่ว่า
เฮ้ยแต่อย่าไป
วงในได้ไม่ว่าตัวน้องมึงปะเนี่ย เจอโป ให้เจอโป ได้อยู่ปะ ได้อยู่นะ
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
เฮ้ย มึงบอกให้น้องมึงใส่100%นะจะได้เพราะว่ามีรายการ
แรงๆนะ
นี่ไอ้รุ่นพี่สั่งครับว่าไงนะ แรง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  นี่เจอ โรงเรียนกีฬาเนี่ย แต่เจอน้องให้อ่วมนะ แต่อ่วมบอกแล้วให้ต่อยเต็มที่อ่วมบอกน้องมึงว่าต่อย100%นะ
บอกแล้ว
บอกแล้วเหรอ นี่คนนี้
ต่อยกับผู้ชายเป็นแบบว่าเป็นประจำอยู่แล้วนะ
นี่เที่ยว แต่ยกหนึ่งก็ไม่แน่นะยกหนึ่งมันแบบมันออกไวอ่ะเขากดดันไวอ่ะ
ขอเสียงตบมือให้เขต ศิษย์อ่วมและโปเดนแมน
ติดอ่วมกับเดนแมน ติดอ่วมกับเดนแมนนี่เลย เฮ้ย มานี่เร็ว ติดอ่วมปะทะเดนแมนงงเลย พี่นะ100%นะ
นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight for Life EP ที่ 5 เพื่อสถานที่โดยวชิระยิมพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ เขตศิษย์อ่วมขวามือชื่ออะไรครับ โปเดนแมนวันนี้ มาต่อยกับผู้ชายอีกแล้ว น็อกผู้ชายไปกี่คนแล้วเรา ไม่ออกเสียงเลยนับไม่ได้แล้ว โอเควันนี้เต็มที่นะ โอเคเจอกันในกติกาสากล ยก3 นาทีนะ
เดี๋ยวนะ ศิษย์อ่วมเจอเดนแมน
รู้สึกแปลกๆเฮ้ยกูฝากต่อยมามึงไหม พร้อม พร้อม ชก
ไอ้อ้วมอ้วม บอกน้องมึงให้ บิวน้องมึงให้เต็มที่เลยด้วยนะ
แข็งแรงด้วยเขต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจนะผู้หญิงผู้ชายใจอ่ะใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยแก
ไม่แรงถือว่าไม่ให้เกียรติเอา
เฮ้ยเขาเป็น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 ลูกเขาเป็น
เต็มที่นักชกด้วยกัน เต็มที่เต็มที่ น้องโบเต็มที่เต็มที่ เขตลงพี่ดีลงพี่ดี หันตรงแม่นแม่นหันตรงแม่นแม่น
I'm in love with the popo.
เอาบอกให้เขตก่อนก่อนไม่ได้แล้ว ก่อน เขตแม่นแม่นแม่นเขตดีหน่อย
เฮ้ย
ไม่มีแกล้งอยู่ไม่ได้ ดีนะใช่
สวัสดีค่ะ
Pressure.
Pressure and check hook.
Pressure and check hook.
เขตออกเป็นชุดดิออกเป็นชุดเขตออกเป็นชุด
Pressure and check hook. Pressure hook. เอาเลยแลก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 เลย
เตะดีเตะดีเขต เป็นชุดเป็นชุด
Pressure and check hook. Yeah, pressure with the jab and shotgun, javelin. Go. 2 นาทีผ่าน
เขต
Follow with the right hand. Also jab and right hand.
สู้
Jab and right hand.
ท้ายนะ
โป้หน่อยโป้หน่อย
Lots
of pressure with the jab and right hand pull.
1 2 1 2 1 2มา
Pressure ball.
อย่าเปิดหน้าเยอะเขตอย่าเปิดหน้าเยอะเตะไปดี
Jab, jab, shotgun ball.
เดินดีๆเดินดีๆเขต
เก่งจังวะ
วนซ้ายไปเขตวนซ้ายไป วนซ้ายไปเขต วนซ้ายไป
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอเขตน้องก็ยังไม่หอบเลยเขตหอบ
เออ
นะน้องโปยน้องโปย เอาไว้
หมดยังหมดยัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้ระดับแบบโรงเรียนกีฬาที่นี่เลยเนี่ยวันนี้ เป็นบ้างน้องโปได้ข่าวชอบต่อยผู้ชายเหรอเราอะ
อะไรนะคะ
ได้ข่าวชอบต่อยผู้ชายเหรอ
ไม่ได้ชอบแต่ไม่มีผู้หญิงเลย ขอผู้หญิงบ้างนะคะ
ผู้หญิงใครจะกล้าโด โอเคครับผู้หญิงประเทศไทยใครก็ได้
ผู้หญิงบ้าง